สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็ทางร้านก็มารีวิวค่ะทุกคน มารีวิวชุดเซ็ตผ้าลินินกันนะคะ วันนี้มีกัน หลายสีอยู่นะคะ อย่างที่นางแบบใส่ก็มีสีแดงแล้วก็สีนูดนะคะทุกคน ลักษณะของเสื้อเป็นเสื้อคอกลมนะคะ กลมปาดนิดๆไม่ถึงกับกลมมาก แล้วก็เป็นแขนบอลลูนค่ะ กุ้นปลายแขนนะคะ ส่วนขอบนะคะเป็นโบด้านหลังรูดใช้เชือกนะคะผูกโบแบบนี้นะคะ จริงๆตัวโบตรงนี้ถ้าลูกค้าบอกไม่ชอบ ก็สามารถดึงได้นะคะพี่ค่ะ บอกว่าดึงออกได้นะคะ ก็เป็นเสื้อตัวปล่อยธรรมดาธรรมดา แต่ถ้าว่าดึงเก๋ไก๋ก็ได้แล้วแต่เลยค่ะ เป็นกระดุมหลัง1เมตรนะคะ รอบอก 42 นิ้วนะคะ ตัวนี้ความยาว 23 นิ้วก็กำลังดีกำลังสวยงามค่ะ เพราะว่าเลยสะโพก บนลงมานิดหนึ่งนะคะ ตรงขอบสะโพกล่างพอดีประมาณนั้นนะคะทุกคนค่ะ ส่วนกางเกงนะคะ กางเกงเป็นแบบฟรีไซส์นะคะ เป็นขอบด้านหน้า จีบด้านหน้า2จีบ แล้วก็เป็นซิป ด้านข้าง ด้านหลังเป็นยางยืดนะคะ เป็นขากระบอกตรงๆลงไปนะคะ ความยาวของขากางเกงคือ 34 นิ้ว ส่วนเอวอ่ะ พี่มันถามบอกว่าคนที่ใส่เอว 30 32 34 ใส่ได้ กำลังสวย สะโพกนะคะ สะโพกของกางเกงอ่ะ เป็นแบบฟรีนะคะ มันได้ถึง 45 46 ประมาณนี้นะคะ บางคนบอกว่า อุ้ย ฉันเอว 32 สะโพกมันไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้น มันเป็นสะโพกของกางเกงนะคะทุกคน เวลาซักแล้วเวลาเราแบบมันอยู่ใหม่ๆ มันก็กลางๆ พอเราซัก พอเราอะไรแล้วมันก็แบบนิ่มลง พอนิ่มลงเวลาใส่นะคะ มันก็แนบไปกับตัว เพราะว่าทรงเป็นฟรีไซส์ ทรงยางยืดเดี๋ยวนี้เขาไม่ได้ใส่ฟิตนะคะ ก็ต้องใส่หลวมๆหน่อยนะคะ ก็กะประมาณตัวเราเองได้นะคะ ตัวนี้เป็นสีเหลืองไพรนะคะ นี่เห็นไหมคะ มีจีบด้านหน้า มีจีบด้านหน้าแบบนี้นะคะ ความยาวก็ 34 สะโพกก็ได้ถึง 45 46 นะคะ เอวก็ได้ 30 ถึง 30 30 32 34 เลยค่ะ ใส่ได้นะคะ ประมาณนี้ เพราะเป็นฟรีไซส์นะคะ สวยทุกสีนะคะทุกคน สวยทุกสี สีแดงก็สวยค่ะ สี เหลืองไพรตะกี้นะคะ ที่เห็นผ่านมาก็สวยนะคะ เป็นผ้าลินินเนาะ มีโบข้างหลังนะคะ น่ารัก ยางยืดที่เห็นเห็นไหมคะ นี่ยางยืดจะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นยางยืดแบบนี้นะคะ ด้านหน้าก็จะเป็นขอบนะคะทุกคนค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่ชอบงานเซ็ตสีเดียวกัน จัดได้เลยนะคะทุกคน จัดได้เลยนะคะไซส์ 42 นะคะ คือหน้าผ้าหน้าเสื้อนะคะ 42 สีโอรสนะคะ จะเป็นแบบส้มๆโอรสนะคะทุกคน สีนี้ก็สวยค่ะ เอาละค่ะ วันนี้ก็มณฑาก็มารีวิวให้เพื่อนๆชม เพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะในคลิปต่อๆไป หากชอบนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ช่องมณฑาด้วยนะคะ ชอบสินค้าแอดไลน์ด้านบนนี้ได้เลยนะคะทุกคนคะ และพบกันใหม่นะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมสั่นกระดิ่งไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปจากทางช่องของเรานะคะ